สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พรรณไม้สไตล์ b bow นะคะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ กล้วยป่าลายพรานนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังตกนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยขึ้นเยอะมากค่ะ ในสวนข้างบ้านนะคะ เต็มหมดนะคะ นี่ต้นเล็กๆที่ยังไม่ออกลายนะคะ ยังเป็นต้นเขียวๆอยู่ ตัวนี้ก็สีก็เริ่มจะออกใบแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็ออกสีนะคะ ออกสีชัดแล้วนะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กต้นน้อย เยอะมากทีเดียวค่ะ นี่ออกสีกำลังสวยเลยนะคะ นี่เป็นกล้วยป่าเลยนะคะ กล้วยป่า ปกติแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยขึ้นแบบนี้นะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ช่วงหลังๆนี่จะเป็นลายพรานเยอะมาก นี่ต้นเล็กๆของเขานะคะ ที่บ้านมีเยอะนะคะ แต่ว่าคนที่แบบเล่นตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ที่บ้านวีโบเนี่ยตัวที่เป็นลายเนี่ยส่วนมากต้นเล็กๆจะมีหลายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะกล้วยป่านะคะ จะมีตั้งแต่กล้วยหอมเขียวนะคะ กล้วยงาช้างค่ะ พวกนี้ต้นเล็กๆเนี่ยก็จะมีลายแบบนี้เกือบทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรความผิดปกติของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บางตัวเพราะมันไม่ มันไม่ได้เป็นโดยสายพันธุ์โดยเฉพาะนะคะกล้วยป่าลายพรานนะคะ ในสวนนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ